สวัสดีครับพบกับช่อง Tatus FamiLy ครับวันนี้เราอยู่ที่โรงแรมบัคโคนี่ซีไซด์ศรีราชา วันนี้จะพาพี่ตั๊ดมาเที่ยวนะครับพักผ่อนที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวมีสระน้ำให้พี่เตตัสเล่นด้วยนะครับวันนี้พี่ตั๊ดก็จะมาเล่นกับพี่เล็บซีนใช่ไหมครับวันนี้ให้พี่เล็บซีนทำอะไรบ้าง ฮะให้ทำอะไรบ้างให้พี่เล็บซีนทำอะไร วิ่งไล่จับปะวิ่งไล่จับไหมแล้วก็แข่งว่ายน้ำใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเช็คอินกันดีกว่านะครับผมไปกันเลย
โอ๊ย เตตัสเขิน แล้วไปเจอในห้องพักค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับไปเช็คอินนะครับได้คีย์การ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เราได้อยู่ชั้นหก สูงไหมชั้นหกเนาะได้ชั้นหกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตั๊ดเข้าไปดูดีกว่าพาพี่ตั๊ดเข้าไปดู ว่าข้างในห้องเนี่ยจะสวยแค่ไหน
ไปกันเลยค่ะ
พี่ตั๊ด แปะคีย์การ์ดเลย แปะโอเคอ่ะเปิดประตูเข้ามา ตัวห้องนี้มีอะไรบ้างว้าว เอาบัตรตรงนี้หน่อยครับ เสียบเข้าไป เดี๋ยวเสียบเลย ฮึบ ว้า
ว้า
ว ดูห้องสิไหนเดี๋ยววางของก่อนไปดูห้องสิ
ว
ห้องมีอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้โอ้ยพี่ก็พาเข้าดูโอ้โหชอบไหม ชอบไหมเปลี่ยนรองเท้าก่อน เหมือนพี่ตาเข้ามาเปลี่ยนรองเท้าก่อนแล้วรองเท้าก่อนนี่ใส่กับป๊านี่เข้ามาดู เข้ามาดูกับป๊านี่
ใส่รองเท้าเปลี่ยนรองเท้าก่อนครับ
ขี่ใส่ไหม ป๊าแล้วก็มีที่นอน นั่งเล่นที่นั่งเล่นตรงนี้ที่นั่งเล่นตรงนี้ เอาไว้จิบกาแฟเอาไว้กินนมดูการ์ตูน เนาะอันนี้เพื่อนๆดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ฝั่งนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ นะครับเคาน์เตอร์บาร์ก็จะมี ว้าว แล้วทางดูนี่เร็ว มีที่เวฟให้ด้วย
มีอะไรครับป๊าป๊า
นี่มีเครื่องเวฟให้ด้วยนะครับแล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นให้หนึ่งตู้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ดีกว่าห้องนอนเราไปดูห้องนอนเราดีกว่า
ที่สำคัญเราไปดูห้องนอนดีกว่าค่ะ
ไปดูห้องนอนดีกว่า
ว่าจะสวยแค่ไหน เราไปดูห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ไป
ว่าจะใหญ่แค่ไหน
โอ้ยใหญ่ไหมป๊าเปิดไฟดิ
ป๊าป๊าเปิดไฟหน่อยค่ะ
ว้า
ว้า
วห้องใหญ่
ว โอ้
อุ้ย
ย ไอตาชอบ
ชอบใช่ไหม ดูดิโอ้ย มี ตู้ให้ด้วยนะครับว้าว
อ๋อโอ้ยโอ้ย ก็จะมี
ใหญ่มาก
ตู้เสื้อผ้านะคะมี ว้าว
ไหนไปดู ไปดูนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำต้องดูห้องน้ำ
ห้องน้ำจะสวยแค่ไหน
ไปดูห้องน้ำดีกว่า ว้าวดูห้องน้ำสิ อ้าวชอบปะเนี่ยมีอ่างให้ด้วยอุ้ยเดี๋ยวพี่ตันโดดน้ำได้ทั้งวันเลยวันนี้ ใช่ไหมแล้วก็เล่นไม่เลิกเลยนะ <laughs> มาดูห้องมาดูมาดู ดู
ห้องน้ำ
โอ้ยเมื่อกี้อ่างอาบน้ำอันนี้ห้องน้ำนะเพื่อนๆเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูระเบียงต่อไปไปดูระเบียงดิ ระเบียงวิวจะดีแค่ไหน
หน้าตาพี่ตัดตื่นเต้นมาก
แทนแท้
แน่น
อุ้ยไปเข้าไปดูสิเข้าไปดู ว้าว
นี่
อ่า
อุ้ยบรรยากาศเดี๋ยวเพื่อนๆนี่
นี่ ดูสิมีทะเล
เราได้
มี
เห็น
ห้อง
ทะเล
ทะเลปะ
ติดทะเล
ด้วย
เห็นทะเลปะ
ด้วย
อุ้ยทะเลนะ
นี่ไง
ดูทะเลอุ้ยทะเลนู่นมีเรือด้วยเห็นไหม
สวยไหมคะเพื่อนๆ
นี่ไง
ดูดิ
อยู่ได้ได้ห้องได้ห้องติดเลยนะเอาติดทะเลเลยนะห้องนี้โอ้โหดูเพื่อนสวยไหม บรรยากาศวันนี้โอ้โหมีนงมีนกเลยบินด้วยโอ้โห ชอบไหมครับ ชอบไหมครับโอเคชอบเนาะโอเคเข้ามา
เพื่อนๆดูพี่ตัดสิเขามาถึงห้องพักเนี่ยหิวเลยใช่ไหมครับพี่ตัดพี่ตัดหิวใช่ไหมครับ
หิวแป๊บนึงครับเดี๋ยวป้าทำก่อน
หิวไหมครับ หิว
เดี๋ยวป้าเวฟแฮมให้กินครับ
ดูดิ ป๊าป๊าเราต้องใช้เครื่องเวฟนะคะ เวฟแฮมที่เราเราซื้อจากร้านสะดวกมานะสะดวกซื้อมานะคะ
ครับเวฟให้เรียบร้อยอ่า
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
กินได้เลยครับ
ระวังร้อนนะครับ
แม่ทำสีฟ้าเลย
ป๊าป๊าจัดให้ป๊าป๊าขอนมด้วยครับมีนมกินไหม
ฟ้าเรียกสีฟ้า
เอานมด้วยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
ไปเล่นน้ำ
ดูจากชุดเนี่ย
ไปไหนครับ
ไปเล่นน้ำ
ดูดูจากชุดก็ต้องไปเล่นน้ำครับผมกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาพี่ตั๊ดไปออกกำลังกายก่อนที่ชั้นล่างนะครับเดี๋ยวไปกันเลย
ชุดพี่เตตัดพร้อมมากค่ะ
นี่เติมวอลได้จริง
ถึงแล้วนะคะสระว่ายน้ำ ของโรงแรมบาโคนี่นะคะ พี่ตัดครับ
เอาเอาเอาบอลดีกว่า
เอาบอด ของใครอ่ะ
พี่ตัดเอาบอลลงไปเล่นในน้ำ
เอาหลามป่ะไอ้ตั๊ดฉลามป่ะ
มันมีฉลามด้วย
ฉลามไม่ใส่หลังนี้ไงเออ
อ่ะไม่เอาอ่ะไปอ่ะพี่ตัดได้พี่ตัดเอาอะไรครับ
เอา ไม่ได้อันนี้ให้น้องเอาไปให้น้องเลยอ่ะ
อันนี้ เขียนให้หนู
โอเคเอาไปไป
ลูกป๊า ป๊า
พี่ตัดจะเล่นน้ำ
เดี๋ยวให้รองเท้า
มาเจอน้องสุกัสเฮฮาแฟมิลี่ด้วยค่ะ กำลังเล่นน้ำอยู่เลย
แม่
ไปแล้วเราลงไปเล่นน้ำกันเลย ลงน้ำกันเลย พี่ตัดชอบเล่นน้ำมากชอบเล่นตั้งแต่เด็กแล้วพี่ตัดสนุกไหมครับ
ตัดบอก เอามาดิ บึ้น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 ขับไปก่อนบึ้นบึ้น สระเด็กเนี่ยสระเด็ก เราก็นี้แหละสระเด็ก
เข้าเฟรม
เนี่ยสระเด็กลงมาดิ
เข้าเฟรม นี่
แต่ไปเล่นตรงนู้นลูกตรงใกล้ๆน้องไหมครับใกล้ๆน้องสุกัสครับ
เออ
ว้าน้องสุกัสกับคุณยาย
เข้าตาน้อง
พี่ตัดสนุกไหม
เป็นหนึ่ง
สนุกเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาเล่นน้ำครับพี่สุกัสได้นะพี่สุกัสและพี่เตตันได้นะคะ
แม่พี่ดาวห่วงยางแม่
มาเอาครับมาเอาครับพี่พี่เตตันจะเอาอะไรครับ
เอาห่วงยางครับ
อ่าไปเอาครับ
แม่เอา
อ้าวยกเอาแขนขึ้น
ดูสิพี่เตตันจะเป็นปลาฉลามลงน้ำ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังใส่ปลาฉลามให้พี่เตตันอยู่ ว้าวว้าวว้าว
เออแล้วก็ นะอ่าก็สบายสบาย โอเค นี่ปลาฉลาม ข้างหนึ่งเออดูดิเออคีบมันต้องอยู่นี่ แล้วก็นึงแล้วก็นี่ โอ้โห ฉลาม
ได้ พี่ตัดพี่ตัดครับให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ว่าเอาหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยเพื่อนๆดูหน่อยเป็นปลาฉลามอ่ะลงน้ำเลย
ขาโอ้โห เป็นอะไรเนี่ย เป็นปลาฉลามเหรอคะ
ใช่
โอเค เอารอรอพ่อรอป๊าป๊าก่อนค่ะพี่ตายืนได้เปล่า โอเคได้ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปกับย่าเปล่า ถ่ายรูปกับยายเปล่า
พี่ตัดง่วงยัง ไม่ง่วงเหรอ ถ้าไม่ง่วงเราไปหาพวกพี่ๆเฮฮาทีวีว่ะเอาปะว่าแต่ละห้องมีใครอยู่ที่ไหนอะไรไงบ้างนะปะ
หน้าติดตัดเจ้าเล่ห์มากเลยอ่ะ
ไป
ไปเลยเราไปตามดูกันสิ ไปสิห้องแรกเป็นห้องใคร เขา
ขอขอประตู
ห้องใคร
อยู่อยู่ห้องใครอยู่ กดจริงกดจริง ติ๊งตองใครเออ
ใคร ห้องพี่เมย์กับพี่ข้าว
ใครมา
เอามาปวดห้องพี่เมย์กับพี่ข้าวนะคะดูสิว่าสาวๆเขาทำอะไรกันอยู่
เด็กชาย
ไม่อยากห้องน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
เต็มเลย
เด็กชายชุดเป็ดกับคุณแม่ คิตตี้
นี่หวานเชียว
เตียง
ไปเลยนะ
ไปดูเตียงดิ
ลุย
ไปไปดูเลย
เตียงเรา
เร็ว
เตียง
เฮ้ย
กระโดดลงมาเลยกระโดดลงมา
กระโดดเลย
โอ้ย กระโดดอีก
เอาบอกคนหน้าทำยังไงได้ที่ห้องขยับ
จัดไปไปได้
อันนี้ก็คืออะไรมาปวดหรอ
ปวดห้องปวดห้องพี่เมย์กับพี่ข้าว
น้องเต้
โอ้ยมีกิ้งมีกิ้ง
สาวจ้า
นี่ก็กินอยู่นะคะดู
หนูกินกันหมดแล้วอ่ะของ
ใช่เหรอ
อ้าว
กินหมดแล้ว
อันนี้ต้องนอนกับเมย์แล้วไปนอนนอนเลยค่ะ
นอนปะ
ไปนอนด้วยกัน
นอนปะ
เฮ้ย
ไม่นอนเหรอ
โอ้ยโอ้ยหนีโอ้ยหนีพี่ตันหนี
สักพักของจริงโทรทัศน์หล่นลงมาแตก
นี่เป็นห้องสาวๆนะคะ ของพี่เมย์กับพี่ข้าว
หนูว่ากินหมดแล้ว
เตตัสไปเราไปห้องเราไปห้องใครกันต่อ
ห้องตีนก่อน
ห้องซีนอ่ะไปห้องซีนอ่ะ
ไม่ให้ไป อยู่นี่ไปแล้วเอาช่วยกันช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ข้าวเดี๋ยวพี่ข้าวกับพี่เมย์แกล้งแล้วอ้าวโอ๊ยเสร็จแล้ว
ขังขัง
อุ้มไหวแล้ว
ไม่ไหว
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
ไม่ไหวไอเด็กอ้วน
ไปห้องนู้นต่อดีกว่า
ไปไปห้องพี่ซีน
นี่ห้องหนูห้องอะไร
เดี๋ยวฉันจะไปบุกห้องเธอ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวฉันจะไป
ไป
ฉันจะไปเรื่องเกงในเธอ
โดนปวดเลย
อ่าต่อไปห้องใครเดี๋ยวเยี่ยมดิกดดิ ติ๊งตองมีของมาส่งครับ มาเยี่ยมครับ
มึงล็อกประตูเหมือนให้กูนอนนอก
มาดูที่ห้องใครห้องใครอยู่
ห้องนี้ห้องใคร
ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะห้องเนี้ย
อ้าว
ไม่มีใครอยู่เหรอ
ห้องนี้เจ้าของห้องไปไหนเนี่ย
ห้องอยู่ไหน
อ้าว
เดี๋ยวห้องอยู่ไหน
เจ้าของห้องไม่มีใครอยู่
ห้องนี้ใครอยู่ไหนเนี่ย อ้าว
ไม่มีใครอยู่ห้องนี้
ไหนนะเขาซ่อนอยู่ไหนนะเจอยัง
มีไหมไม่มี
ดูข้างนอกนี้ใครอยู่ ไปดูข้างนอกนี้ใครอยู่ เปิดประตูดิเข้ามา
ไปดูดิพี่ต้นไปดูดิ มีใครอยู่ไหม
ว้าว
ว้ายเจอเจ้าของห้องแล้ว เอาจัดการลูกเดตัส
เฮ้ย
จัดการป่วนที่นอนไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เหยื่อแล้วได้เหยื่อเพิ่มอีกสองคนแล้วน่ะ
อ๋อ
ไม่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 มีสอนอ่ะ
เดตัสไม่หลับไม่นอนอย่าป่วนห้องคนอื่นเขาเนี่ย จัดการ อ้าวโดนโดนพี่ซีจัดการแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้ยัง
นอนได้ยังดึกแล้วเนี่ย
ยอมยัง
ดึกแล้ว
จัดการ เฮ้ยเดี๋ยวเลยเตียง
เอาไปดิ ตัวช่วยใหม่คนหนึ่ง เดี๋ยวช่วย
แต่พี่เจมส์พัดพี่เจมส์พัดจัดการพี่ซีแล้ว เดี๋ยวตันแล้วจัดการแล้ว
ดูฝั่งไหน
ว้าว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  ว้าว ว้าวว้าว
อ้าวเราก็เจอพี่ทิวกับ
ไปเลยไปเลย
พี่เจมส์ตีด้วย
ไปเร็วไปอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเองไม่ใช่เจ้าของห้องนะน่ะไปไล่เขาน่ะ อันนี้เราไป
เพื่อนดูขนม
เดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อนะคะ
ดูขนมห้องหนุ่มๆเลย
โอ้ยหนุ่มๆขนมเต็มถุงเลยอ่ะ
เขาตุ้นอะไรวะเนี่ยแล้วก็จะนอนกันไหมเนี่ยฮะโอ้โหดูของ
ห้องห้องนู้นเขากินยาสระผมกัน
ใครตุ่น
แม่พี่มีนมช็อกโกแลต
แม่ว่านะเดี๋ยวแม่ต้องมาแวะห้องพี่ซีนึงแล้วแหละขนมเต็มเลย
แม่พี่มีนมช็อกโกแลต แม่ แม่หนูมีนมช็อกโกแลต
มันมีนมช็อกโกแลตด้วยเหรอ
อ้าวมีขนมอะไร
คืออะไรอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่ซีน
มา เตตันเดี๋ยวเราไปห้องใครต่อครับ
ห้อง
ห้องใคร ห้องพี่ทิวดีไหม
ห้องพี่อยู่ก็ได้
ไปเลยไป
ห้องพี่อยู่
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายซีนกับพี่เจมส์พัดก่อน
อยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวตัด
บ๊ายบาย
ไม่เอาอะ
นี่ก็
บาย
เบื่อ
นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านเรา
ไหน
ใช่เปล่า
ไม่เอาอะ
เบื่ออะไรอ่ะ
แหละ
เนี่ย
แหละไปละ
เอาไปใส่รองเท้า
อย่า
บายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ซีนก่อน
อย่า บ๊าย
บาย
บ๊ายบายพี่ซีน
บาย บ๊ายบาย
ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นะ
ตอนนี้เราไปป่วนมาแล้วนะครับ
ครบยัง ได้นอน
ครบทุกคนหรือยัง
นอนไม่ได้มั้ง นอนได้แล้วมั้ง พวกพี่ๆเขานอนกันแล้วงั้นเราไปนอนกันดีกว่าไปบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ไป
บ๊ายบายเพื่อนห้องเราอยู่ไหนห้องเราอยู่นี่
ห้องเราอยู่ไหนครับ
ห้องเราอยู่นี่ครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ห้องเราอยู่นี่
โอ๊ยไม่อยากกลับห้องแล้วไงจำห้องตัวเองไม่ได้ละ
โอเค
ไป เรากลับห้องเราดีกว่า
สแกน
โอ้ย
โอเค
เรียบร้อยห้องเรา เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ทริปวันหยุดพาพี่เตตัส แล้วก็พี่เลิฟซีนมาเที่ยวที่ โรงแรมมัคโคนี่พัทยาเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับวันนี้ สนุกไหมพี่เตตัสสนุกไหม อยู่กับพวกพี่ๆเฮฮาทีวีด้วยเนาะ วันนี้ดึกแล้วได้เวลานอนแล้วมั้ง เนาะนอนดีกว่าลาเพื่อนๆไปดีกว่า บ๊ายบายเพื่อนๆครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Tatus FamiLy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายไปเข้านอนกันดีกว่าบาย อ่ะเอาไก
หนูจะเอาเดิน
อ่ะโอเคนอนก่อน นอนเลย